สวัสดีครับทุกคน มีคนเคยถามผมว่าทำอย่างไรถึงจะเอาชนะความกลัวนะครับ เพราะเขากลัวว่างานที่เขาทำจะไม่ตรงกับสิ่งที่หัวหน้าต้องการนะครับ ผมเลยมีเคล็ดลับดีๆ สี่ เคล็ดลับนะครับ มาแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ เคล็ดลับที่หนึ่งครับ ให้เราถามตัวเองครับว่า ถ้า ความกลัวนั้นนะครับ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา มันบอก อะไรกับเรา ในกรณีนี้นะครับ คือเขากลัวว่างานที่เขาทำนะครับ จะไม่ตรงตามที่หัวหน้าต้องการ ถ้าความกลัวเป็นเพื่อนสนิท ความกลัวบอกอะไร นะครับ เชิญทุกท่านนะครับ ลองคิดคำตอบดูครับ ซึ่งในหลายคำตอบครับ ผมคิดว่าคงได้ใกล้เคียงนะครับ กับเพื่อนคนนี้นะครับ คือความกลัวบอกให้เราเตรียมตัวนะครับ ในการทำงานตามที่หัวหน้าสั่งมานะครับ และอีกเสียงหนึ่งความกลัวคือทำงานอย่างไรให้ตรงกับสิ่งที่หัวหน้าต้องการคำพูดนี้น่าสนใจครับทำงานอย่างไรให้ตรงกับสิ่งที่หัวหน้าต้องการนะครับ ผมเลยมีเคล็ดลับที่สองครับว่า อะไรจะทำให้เรานะครับ มั่นใจว่าเราทำงานได้ตรงกับสิ่งที่หัวหน้าต้องการบ้าง มีวิธีไหนนะครับ จะทำให้เรารู้ว่าหัวหน้า ต้องการ งานนะครับ ตรงกับสิ่งที่เราเตรียมสิ่งที่เราทำหรือไม่นะครับ ลองใช้เวลาคิดดูครับคำตอบผมว่าจะใกล้เคียงกันคือเราทำงานถึงขั้นตอนไหนนะครับ ลองไปเช็ค feedback กับหัวหน้าดูครับว่าเฮ้ยมันใช่กับสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่หรือมีบางส่วนต้องปรับปรุงนะครับ เราก็ มีเวลาที่จะปรับปรุงนะครับ งานให้ตรงกับสิ่งที่หัวหน้าต้องการได้ นะครับ หรือมีไอเดียใหม่ๆนะครับ ที่เราจะเพิ่มเติมลงไปได้นะครับ เคล็ดลับที่สี่ครับ เมื่อเราได้ไอเดียความคิดแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราถามตัวเองครับว่าเราจะลงมือทำนะครับ เมื่อไร เช็คกับหัวหน้าเมื่อไหร่นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าทุกท่านนะครับ ที่เจอเหตุการณ์คล้ายๆกันนะครับ และใช้วิธีการแบบนี้นะครับ จะทำให้ท่านเป็นท่านนะครับ ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะครับ หากท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ แชร์ให้คนอื่นรับทราบด้วยนะครับ หากท่านต้องการพัฒนาทักษะผู้นำยุคใหม่นะครับ ที่สามารถรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยคาดเดาและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ให้ท่านนะครับ ติดต่อมาทาง inbox ได้นะครับ เชิญท่านติดตามชมคลิปดีๆนะครับ ความรู้ใหม่ๆนะครับ ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ